คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะ กับค่าย Honda ตัวนี้จะเป็นตัว Honda Accord เครื่อง สองพัน ค่ะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว E ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนการใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้จะจะเป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่อยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ กำลังมองหาโฉมนี้อยู่ด้วยนะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงนะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน ประหยัดไปถึงเกือบ แปดแสน เลยนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ ช่องน้ำหนึ่งพาทัวร์รถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเก๋งขนาดใหญ่กันบ้าง ใครที่มองหานะคะ รถเก๋งขนาดใหญ่นะนั่งสบายเดินทางไกลไม่เมื่อยนะ ตัวนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมตัว Honda นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Honda Accord ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นโฉม Minor Change แต่ว่าจดทะเบียนการใช้งานปี สองพันสิบเก้า สีดำค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย หากใครนะคะนำรถของทางที่น้ำหนึ่งรีวิว หรือของทางเพชรยนต์ออกไป และเจอนะ มีการเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานะคะ เอามาเอาหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนนะคะ พี่ขาเรามั่นใจนะคะ และการันตีในตัวรถที่น้ำหนึ่งรีวิวทุกคันอยู่แล้ว หากเจอนะคะ เอามาได้เลย และรถทุกคันค่ะนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง ใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลย เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ โฉมนี้จะเป็นโฉม Minor Change นะคะ ที่เริ่มหน้าตัวนี้นะ จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นมาเลยนะคะ จนถึงปี สองพันสิบเก้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูไฟด้านหน้ากันก่อน แต่ว่าคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะ ไฟด้านหน้าค่ะนะคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ นี่ คันนี้นะคะ รู้สึกว่าป้ายทะเบียนน่าจะมีการเปลี่ยนนะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว E นะ จะเป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มต้น ไม่ได้มีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบไฟตัดหมอกของรุ่นมาให้นะคะ ตัวนี้ก็มาดูในส่วนของแม็กกันบ้าง รุ่นนี้น้ำหนึ่งชอบแม็กเขามากเลย เป็นแม็กอลลอยสีทูโทนนะคะ แม็กลายรุ่นนี้แม็กสวย ได้ดิสเบรกนะคะ ด้านหน้าและได้เป็นดิสเบรกด้านหลังด้วยเนี่ยค่ะ ล้อแม็กด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ในส่วนของยางนะคะ จะได้เป็นยาง ซีรีส์ number ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง ในส่วนของปียางตัวนี้นะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้นะ คือถ้ายางเก่าไปนะคะ หรือว่าอ่ามีแตกลายงาอันนี้คือน้ำหนึ่งเปลี่ยนให้ อันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะ ถ้าเป็นตัวนี้ที่ติดมากับรถตัวนี้นะ เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง มาดูในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ โช้คเดิมนะ ทั้งสี่ต้นเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม เดี๋ยวก่อนปล่อยเราจะมีการปรับสภาพให้อีกทีหนึ่ง กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวพับปรับไฟฟ้า ที่เปิดด้านนอกเพิ่มความหรูหราค่ะ จะได้เป็นแบบโครเมียม แล้วก็ขอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้ามา กระจกเดิมค่ะนะคะ ฝั่งนี้กระจกเดิมนี่ค่ะ กระจกเดิมรอบคันเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันบ้าง โครงสร้างตัวรถนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะรถตระกูล Honda นะ ประตูเขาจะหนักเกือบทุกรุ่นเลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นขั้นสูงขึ้นมาจาก Civic ขึ้นมาหน่อยนะคะ ออปชั่นเยอะ ออปชั่นจัดเต็มเลย Accord นะคะ ก็ใครที่อยากได้รถที่แบบออปชั่นเยอะ แล้วก็ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ น้ำหนึ่งเลือกให้แนะนำเลือกเป็นตัว Accord เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยค่ะ แผงประตูจะเป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยอ่าตรงนี้เป็นลายไม้ที่เปิดด้านในเพิ่มความหรูค่ะนะคะ เป็นแบบโครเมียม แล้วก็คอนโซลตรงกลางค่ะนะคะ ก็เป็นแบบลวดลายไม้ เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ มีไฟนะคะ ตรงช่องที่ใส่เก็บเอกสารด้วยนะคะ มีไฟตรงช่องที่ใส่เก็บเอกสารด้วย คันนี้เป็นรถขับมือเดียวค่ะนะคะ เป็นรถหน่วยงานเอกชน ขับมือเดียวหน่วยงานเอกชน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ คันนี้เป็น หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ก็ตีไปเครื่อง สองพัน ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน ค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน อันนี้คือราคาป้ายแดงตัว E สองจุดศูนย์ ตัว E เป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดนะคะของตัว Accord ประหยัดไปถึง แปดแสน เลยเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ค่ะ ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังเนี่ยค่ะ ด้านในกว้างนะคะ เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ในรุ่นถ้าเทียบกับอ่ากับตัวที่เป็นเครื่อง พันแปดร้อย ที่เป็น Civic ตัวนี้ก็จะเหนือระดับขึ้นมานะคะ เป็นกลุ่มตลาดบนอ่าตัวนี้นะคะ ที่เป็นรถแนวอ่าญี่ปุ่นอ่าอ่ะนี่ ประตูนะคะด้านข้างสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้นะคะ เราจะมีม่านไฟฟ้านะคะสองฝั่งซ้ายขวาส่วนด้านหลังจะเป็นเออซ้ายขวาตรงประตูเป็นม่านแบบแมนนวล ส่วนด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้า <laughs> เอาใหม่ ซ้ายขวานะคะ เป็นแบบแมนนวลแบบนี้ค่ะ เป็นแบบมือดึงนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะคะ ด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้า ตรงนี้นะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจสีครีมตรงขอบประตูก็มีไฟเพื่อส่องแสงสว่างให้ด้วย เนี่ยค่ะ ก็ดึงขึ้นได้แบบนี้ ภายในด้านหลังกว้างมากๆ แล้วในส่วนของโครงสร้างตัวรถเราการันตี โครงสร้างเดิมอยู่แล้ว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะนะคะ นี่มีรอยที่โรบอกเนี่ยเขาจะคีบไว้นะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีนี่ถือว่าทำมานะ อันนี้คือมี จะมีรอยโรเนี่ยค่ะ เป็นรอยแบบโรบอกที่เวลาเขาคีบโครงรถนะคะ แล้วเขาก็ไปจุ่มสีเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ยังอยู่ครบชัดเจน ในส่วนของแม็กด้านหลังนะคะ ถ้ามีรอยครูดยังไงเนี่ย เราเก็บให้นะคะ เราเก็บให้ อันนี้คือแม็กรุ่นนี้ลายสวยมากๆเลย เป็นมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ ถ้าสนใจยังไงสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ สีดำเนี่ยเป็นสีที่ถ้าถ้าป้ายแดงรู้สึกว่าสีดำน่าจะเพิ่ม สีดำมุกนะ จะเพิ่มเงินประมาณ หกพัน ถ้าสีขาวน่าจะเพิ่มอีกประมาณหมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง เนี่ยประมาณนี้ถ้าเป็นตัวป้ายแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Accord นะคะ เป็น เป็นสีดำ อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูด้านหลัง สีดำมุก มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างมากๆ คือเป็นรถเก๋งจัดอยู่ในเก๋งขนาดกลุ่มบนอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวค่าย อ่า Honda Accord ออปชั่นเขาก็ เยอะจัดเต็มเช่น เช่นเดียวกันค่ะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ คันนี้ก็สามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ค่ะนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ เขาก็จะขับประมาณ สี่ ปี ห้า ปีก็จะปลด อ่า ระวางออกมาเนี่ยค่ะ ให้ดูพวก ซีลทางมะพร้าวนะคะ ยังสวยอยู่เลย นี่นะคะ รอยเมคอัพต่างๆ สนใจยังไงเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้ ในเรื่องของเครดิตอย่าเพิ่งเก็บไว้ในใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะที่เป็นอ่า ที่เป็นสีครีมตรงนั้นนะคะ เวลารถวิ่งอ่ะ เบาะด้านหลังเราสามารถเปิดออกมาแล้วก็เอื้อมมือมาหยิบของที่ใกล้ๆได้นะคะ ก็สามารถ ทะลุจากด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ เอื้อมมือออกมา ห้องเก็บสัมภาระได้ ตัวนี้นะคะ ไฟนะคะก็จะได้เป็นไฟสแตนเล่นะ เป็นเดิมแท้จากโรงงานผลิต นี่ค่ะ ไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิม พี่ขาใครกำลังมองหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะ ก็คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ในส่วนของนี่ค่ะ กระจกด้านหลังกระจกเดิมพร้อมระบบไล่ฝ้ามาทดลองขับได้นะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลย มาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้าง นี่ ก็ได้แอร์ด้านหลังนะคะ ได้แอร์ด้านหลัง เพดานนะคะ กว้าง มีไฟด้านหน้า ไฟตรงกลาง รวมไปถึงนะคะ มี ไฟด้านข้างด้วยซ้ายขวา มีไฟด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็มีลำโพงน้อยๆด้านบนนี่ค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลย ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะ อันนี้มันจะพาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ นี่ค่ะ โครงสร้างรถโครงสร้างเดิมพี่ขา ภายในกว้างมากๆ Accord เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิต อย่าเก็บไว้ในใจนะ คันนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะ ในส่วนของภาษีพรบนี้เราก็ต่อให้เรียบร้อยแล้ว เป็นปี หกแปด แล้วนะคะ เป็นปี หกแปด แล้ว กุญแจนะคะ จะได้เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะคะ กุญแจ smart keyless นะคะ ได้เป็นแบบกุญแจ smart keyless ด้วย อ่ะ มาดูภายในคันนี้กันบ้างค่ะ นี่จะจัดอยู่ในเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ในกลุ่มเก๋งของตลาดบนนะ ตัวนี้ออปชั่นภายในเยอะมากๆ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ มี ฟังก์ชันด้านซ้ายและด้านขวา มี cruise control นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยด้านบนก็ตกแต่งเป็นลายไม้ cruise control ก็คือเป็นตัวระบบล็อกความเร็วนะคะ เป็นตัวล็อกความเร็ว เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม start หน้าจอนะคะ ก็มองสบายตาดี <laughs> ม่านหลังจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นม่านด้านหลัง ม่านด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้านะคะ เป็นม่านไฟฟ้า นี่ค่ะ อ่ะ สนใจเข้ามาดูตัวรถได้เลย อ่ะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเวลาเรา เอ่อ ใส่เกียร์ถอยเนี่ย ม่านด้านหลังอ่ะ เขาก็จะแบบพับเก็บ อันนี้หน้าจอก็เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ นี่ค่ะ แอร์นะคะ จะเป็นแบบปุ่มกดนะ เป็นแบบปุ่มกด แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบลายไม้นะคะ เป็นแบบลายไม้นะคะ นี่ลายไม้อ่ะไปดูใกล้ๆ นี่นะคะ สนใจทักเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ power อ่า ตัวที่สูบบุหรี่นะคะ มี power outlet เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นี่ค่ะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี มี power outlet อยู่ตรงนี้ก็มี นี่นะคะ power outlet อยู่ตรงนี้ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี สนใจทักเข้ามาดูตัวรถได้เลย กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เปิดมา อ่ะ ก็มี กระจก แต่งหน้านะคะ ตรงที่บังแดดฝั่งนี้ด้วย มีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ มีที่ใส่แว่นตานะคะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวา เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มอันนี้การลื่นไถลนะคะเป็นปุ่ม ประหยัดน้ำมันกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะแล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะคะเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะสนใจนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะยกหูโทรหาปรึกษาในเรื่องของเครดิตได้เลยนะคะคันนี้สีดำการันตีสภาพเดิมค่ะหากนำรถออกไปนะเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยคันนี้นะคะรับรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ออกได้ค่ะนะคะ สองหมื่น ขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะอันนี้ก็ฝากระโปรงนี้นะคะยกขึ้นสบายๆเลยเพราะว่าเป็นโช้คนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะนะคะเป็นเครื่อง Honda นี่ เบ้าโช้คต่างๆรอยด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นรอยเมคอัพต่างๆของตัว อ่ารถนะคะสแตนเล่ไฟด้านหน้าเป็นไฟเดิมจากโรงงาน คานด้านหน้า นี่ค่ะสแตนเล่เดิมแท้จากโรงงานตรงนี้นะคะด้านข้างก็รอยเมคอาร์ตเดิมๆสวยๆเลยนะคะห้องเครื่องสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยพี่ขาเข้ามาดูตัวรถก่อนได้นะคะถ้าแบบว่าเอ่อยังไม่ได้ตัดสินใจนะน้ำหนึ่งแต่พี่อยากดูตัวรถก็เข้ามาได้เลยค่ะหรือว่ายังห่วงในเรื่องของเครดิตว่าจะออกรถได้ไหม เอ่ออาชีพที่ออกง่ายมากๆเลยนะคะพนักงานบริษัทข้าราชการที่มี statement สลิปเงินเดือนนะคะเอ่อเงินโอนเข้าบัญชีอ่าแบบนี้ค่ะก็คือจะออกง่ายแต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะนะคะก็ต้องดูในเรื่องของรายได้มีหน้าร้านชัดเจนนะคะอาชีพออนไลน์ก็ออกได้นะคะถ้ามีหน้าเพจนะหนึ่งปีสองปีขึ้นไปแล้วก็มีเอ่อสต็อกสินค้านะคะหรือว่ามีหน้าเพจเดิน statement ผ่านบัญชีเกินหกเดือนแบบนี้ก็สามารถออกได้นะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยิ่งลูกค้าที่มีเครดิตนะคะมีเกินหนึ่งปีมีผ่อนบัตรเครดิตไหมผ่อนดีผ่อนตรงหรือเปล่าผ่อนเกินหนึ่งปีนะคะอ่าแบบนี้จัดกลุ่มนี้เขาจะเรียกว่ากลุ่มที่มีเครดิตก็จะออกง่ายนะคะลูกค้าที่ไม่มีเครดิตออกได้ไหมนะคะสามารถออกได้ค่ะนะคะเอาในส่วนของเครดิตหรือรายละเอียดนะคะอาชีพมาคุยกันก่อนได้เลยเอาละค่ะคันนี้นะคะ Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ เครื่อง สองพัน ค่ะปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนการใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นการันตีสภาพเดิมเลยค่ะป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน ประหยัดไปถึง แปดแสน เลยเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย การันตีสภาพเดิมเครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะเอาละค่ะอยู่ต่างจังหวัดมีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยสนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ